หัวด้านขวาหางด้านซ้าย หัวด้านซ้ายหางด้านขวา รุ่นหัวกันเลยครับรุ่นหัวกันเลยครับ270ผ่านไป ดูที่บวกเลยครับดูที่บวกเลย ลงกระซาทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆเทพ ทัพหลวง คุณจักริดกุมารสิทธิ์ เสียปูไปสนามจงโชคดี3 2 1ไป ไปได้นะครับ
ล่มนิดๆนะครับ
โอ้ ออกตัวมาหมุนเลยครับ
ออกสตาร์ทอ่อนๆนะครับ
บ่หมุนนะครับ เป้าโยกเป้าเบียดเดียวเด้อ บ่โยกบ่หมุนนะครับติดตามตอนต่อไป
ล่มนิดๆนะครับ
โอ้ ออกตัวบ่หมุนเลยครับ
ออกสตาร์ทอ่อนๆนะครับ
บ่หมุนนะครับ เป้าโยกเป้าเบียดเดียวเด้อ บ่โยกบ่หมุนนะครับติดตามตอนต่อไป
ผมเลยมากบ่
เทพ เทพไปเทพลากไปล่างไป20เทพ สมควรแก่เวลา48 วินะครับ ล่างไปก่อนล่างไปก่อน ถือว่าองศาและทิศทางดีนะครับหัวไปไก่เยี่ยมได้แล้วสำหรับทีมงานของเทพทัพหลวงจากนครพัฒนา
บ่ได้ห่มใส่รถนำบ่ โอ้ย
ปั้นกะเริ่มจางออกจางออกนั่นคือบริบทของการทำงานของเทพทัพหลวง
ไหน
หัวไปเยี่ยมได้
บอกมา
ระบบการทำงานสมบูรณ์
เหงื่อเลยหย่อยอยู่
องศากะงามนะครับ กับเลข20 60 ฟันยังติดโรยปลายนะครับ คนกันไปลงกันไปท่าน หาดี อ๋อในนามของเจเหนียวสังลุยครับผม เทพทัพหลวงในนามของเจเหนียวสังลุย
เพาะบ่
120 คะแนนท่านเหรอ
อืม
กะถือว่าองศาและทิศทางดีนะครับ ฝ่าพื้นเดียวพี่น้องของไฟหันหัวมาทางฐานบั้งไฟนะครับในช่วงนี้ โยกแล้วก็มาขวางโต หัวด้านขวาหางด้านซ้าย150คะแนนบานละ
150ผ่านไปนะครับ
ฝ่ามีความเบา ดุนกันไปต้องกันไปนะครับ โยกก็เป็นหัวด้านซ้ายหางด้านขวา เคลื่อนตัวออกมาทางซ้ายมือรับเคลื่อนตัวมาหาเฮารับพี่น้องได้เห็นน้ำกันแท้แน่นอน
ไฟล้านหมด
โยกดีวนดีอยู่ตลอด
อีกบั้งหนึ่งแม่นบ่
อารมณ์กันเลยกัน
ไฟล้านขึ้นแล้วบ่ครับอีกบั้งหนึ่งบ่
180คะแนนผ่านไป
อีกบั้งนี้แล้วบ่
คะแนนฝ่าขาวๆจ้ำๆนะครับหัวด้านซ้ายหางด้านขวา ฝ่าขาวๆจ้ำๆนั่นจากเข้ากับชัดเจนแล้วนะครับ ลบเป็นอาจารย์ออกมา หลายอย่างสามารถพิจารณานะครับลงบอกไกลสำหรับทีมงานของเทพทัพหลวง ได้เห็นน้ำกันทุกปีนะครับ ฝากเขาขาวเป็นร่วมจำเลยกัน ส่วนตัวตามลมลอยตามลมไหลย้อนกลับมาพี่หาน้องนะครับ220ผ่านไป
220ผ่านไป
อารมณ์รักแบบนี้นะครับบอกพี่บอกน้องอนาคตสดใสมากๆ ฝากขาวจำๆนะครับ ไปย้อนกลับมาหาพี่หาน้องนี่ละหัวด้านขวาหางด้านซ้ายแล้วก็มาโยกเป็นหัวด้านซ้ายหางด้านขวา ฝาเป้านี่ชัดเจนนะครับ250กับพาแล้วนะครับ
250ผ่านไปนะครับ สำหรับเทพทัพหลวงนะครับ
ชัดเจนตลอดทางจากขาขีดเส้นไล่ทางเลยพี่น้อง หัวด้านขวาหางด้านซ้าย หัวด้านซ้ายหางด้านขวา เอารุ่นหัวกันเลยครับรุ่นหัวกันเลยครับ270ผ่านไป ดูที่บวกเลยครับดูที่บวกเลย มันจะเป็นคนหลาย ใจเย็นๆ สดใสมากๆนะครับสดใสสาดสาดมากๆในการเดินทางสาวหาเรียนสายปลายทางเรียก60พี่น้องสบายสบาย ป่าเพื่อนเดียวนะครับ300ผ่านไป
เบาเบาดีบ่
เบาดี เบาดี
เบา
ลูกรักแบบนี้บอกพี่บอกน้องคนละเบิ้งแต่แปะ400นะครับ พอเสียบพอเสียกันกับเลขหมายปลายทางที่คุยกันเบิกใจกันเลยกัน300ครับ30คะแนนได้นะ คุยกันดังไม้ด้วยกันคุยกันดังไม้ด้วยนะครับ
330ผ่าน
ยอดเยี่ยมสำหรับทีมงานของทางเบลเทพทัพหลวง ของเจหมิวจังลุย ตาเพื่อนเดียวกัน จัดเกมตลอดทาง350คะแนนผ่านไป สุดยอดมากๆ ปีเท่าไหร่ เดือดเลย กำลังจะฝังตัวป่าควันดำๆนะครับเป็นกองเป็นงามนะพี่น้อง งามๆเป็นลมที่หลายๆนั่นละฝังตัวลงมาแล้วนะครับ
423 คะแนน เทพทัพหลวงนะครับ